Happy birthday
บอกเลยว่าเค้กพีคมาก ไม่เคยเห็นที่ไหนแน่นอน
หน้าเหมือนเขาเลยเหรอ
เออ เหมือนเป๊ะเลย
แข็งแรงได้อีหล่า
Happy Birthday สุดที่รัก Number one lady ของฉัน
โอ้โหขนลุกละขนลุกละขอบคุณค่ะ
ของขวัญรอหน่อยนะ
ก็อยากได้ของขวัญแล้วว่า
มาช้าแต่มาชัวร์ ตามให้อยู่
คืออะไรอ่ะ
ไม่บอกกับตัวชอบแน่นอน
ตัวใหญ่ปะ
เนี่ยแหละ
โอ้ย
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Mr. Oz นะครับ อย่างที่บอกไปวันนี้เป็นวันเกิดของคนที่ผมรักมากที่สุดในจักรวาล planet นี้ นั่นก็คือดารา AV เราเล่นเราเล่นเดียวนั่นเองนะครับ
ตื่นเช้ามาในกรุ๊ปแต่ละคนไอ้ยิ้มนี่
อวยพรส่งโทนี่มาให้สันเกิดได้
ยิ้มบอกว่า นี่ สั่งให้ลุงโทนี่อวยพรมาจริง
สันวันเกิดได้
ไงยังไงนะเปิดเสียงไงนะ
วันนี้วันเกิดมึงใช่ไหม สุขสันต์วันเกิดไอ้ สุขภาพร่างกายแข็งแรง
แล้วของพี่หน่องบอกว่าเป็นคนอินเดีย
เออร้องเพลง
ร้องเพลงนี่
Happy birthday to you.
แล้วก็เข้าไปในเฟซในมันอวยพรกูนะอียิ้มอ่ะมันบอกว่า
<laughs> ชอบมาอินเดียใช้ได้
สุขสันต์วันเกิดนะอีห่าอยากได้อะไรก็ซื้อแดกเองเลี้ยงกูด้วย
<laughs> คงคอนเซปต์ตั้งแต่หนุ่มยันแก่เหมือนเดิม
ไม่แบบว่าไม่เคยคิดจะซื้อของขวัญอะไรให้น้องเลยเปย์เลี้ยงน้องมันก็ได้เนี่ยวันเนี้ย
เออไม่เคยจะเปย์เลี้ยงอะไรเลย
<laughs> คือแก๊งออนทุกคนไม่มีใครเปย์เลี้ยงอาหารกูนะบอกว่าอยากกินเนื้ออยากกินชาบูกูเนี่ยต้องออกไปซื้อ
ก็เมื่อวานอ่ะตัวถามว่าทุกคนอยากกินอะไร เขาบอกเนื้อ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 ชาบูชาบูก็เนี่ยเดี๋ยวเราออกไปซื้อมาให้เขา
เออ เนี่ยตอนเนี้ยเที่ยงกว่าต้องออกไปซื้อที่ดองกี้ที่กรุงเทพบ้านกูอยู่แล้วค่ะปฐมอาคิดดู
แต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปเอาเค้กด้วย แล้วก็จะ พาโยไปทำบุญด้วยปะ
ไม่ได้ทำละแต่งตัวเป็นอย่างนี้ละไม่ได้ทำ
ไม่ทำแล้วใช่ไหม แต่งตัวบ่อยๆอย่างนี้ไม่ทำบุญเลยใช่ไหม
ไม่ใช่เสื้อกล้ามแล้ว
อ๋อ มันไม่ได้ใช่ไหม
ไม่มันตอนนี้จะไปถวายสังฆทานใครเขาจะรับมัน
เดี๋ยวพาไปวันอื่นนะจ๊ะ
ไปแล้ว
ไปวันนี้เดี๋ยวไป
ไปหาของกินก่อน
หาของกินให้เพื่อนฝูง ชาว Ozrealman ชาวเห็บหมา <laughs> ได้ป่ะอย่างงี้ได้ป่ะ ไม่เราจะเลี้ยงเขาอยู่แล้ว วันเกิดเยียวก็ถือว่าเขาเรียกอะไร ทับทาน
ฮะ
ทำทาน
ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่อยากเลี้ยงเฉยๆเรากินกันปกติแหละ
ทำอะไร ก็กินกันปกตินั่นแหละ
ไปเดี๋ยวไปดูกันครับว่าวันนี้มีอะไรกินนะ
เดี๋ยว โทรหาพี่สำราญก่อนเมื่อกี้
พี่สำราญ ว่าเขาจะมาไหมใช่ไหม
พี่สำราญเขาไอ้นี่เมื่อกี้พี่สำราญเขาอวยพรมาเขาบอกว่าโอ๊ย กูเกลียด Happy Birthday to you มากสุขสันต์วันเกิดเด้ออีลาเนี่ย
บอกเขามากินเปล่าตอนเย็น
แป๊บนึงนะ
ไม่รับเราทำงาน เนาะรับ
ฮัลโหลพี่
ครับ
วันนี้มาเปล่า
ดูงานก่อนจะแล้วกี่โมงไม่รู้เลย
โอ้ค่ำได้
โอ้ยมาค่ำๆไงพี่
เขากินไอ้ซอยจุกัน
เออวันนี้มีแต่ซอยจั่วพี่
ว้ากินไม่เป็นอะไร
<laughs> เข้ามานะทุ่มหนึ่งก็ได้
แล้วอยู่ไหนกันเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวหนูจะออกไปซื้อของเนี่ยแหละ
จะไปซื้อของมาทำกับข้าวไปแหละ
เออ
เออแล้วก็ไปไอ้นี่ด้วยไปจ้างผู้หญิงมาให้พี่ด้วยไง วันเกิดพี่นี่
ดูตับแล้ว
<laughs>
สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ
ทำไมอวยพรเหมือนพระเลยวะ
เออนั่นดิ
อวยพรอย่างนี้เลยอยากได้อะไรก็ซื้อเอาตังค์มีเยอะแล้ว
เดี๋ยวหักพี่สำรานไปซื้อแล้วกัน
<laughs> ถามพี่สำรานไปซื้อได้ป้า3,000ที่หนูเพิ่งให้ไป
โอ้โห
โอเคพี่เจอกัน
ครับผมครับครับ
เดี๋ยวของขวัญของผมเสียดายมาช้าเดี๋ยวอาจจะถ่ายรวมมาคลิปนี้รอลงหรือว่าอาจจะถ่ายทีหลังเดี๋ยวไว้เจอกัน
แล้วฉันสั่งของขวัญมาให้ตัวเองคืออะไรวะ
คืออะไร
คือฉันอยากกินแบบวุ้นกรอบมากฉันสั่งวุ้นกรอบให้ตัวเอง
วุ้นกรอบคืออะไรวะ
วุ้นกรอบกับอาลัวเว้ยฉันดูอยู่ว่าวันนี้จะมาส่งฉันทันหรือเปล่าฉันอยากกินวุ้นกรอบกับอาลัว
วุ้นกรอบคือเหี้ยอะไรวะ ไม่เข้าใจวุ้นกรอบคืออะไรวะไปครับเดี๋ยวเราไปทำภารกิจให้แกง Ozrealman ก่อน ตอนนี้ผมมาเอาเค้กวันเกิดให้เยลแล้วครับบอกเลยว่าเค้กพีคมากไม่เคยเห็นที่ไหนแน่นอนหน้าเหมือนตัวเบ๊ะเป๊ะเลยอ่ะ
ดูเลยได้ปะ
ไม่ได้เดี๋ยวเก็บไว้ดูพร้อมกันเดี๋ยวให้คนอื่นดูด้วยเพราะเค้กมันเหมือนมากเหมือนตัวเป๊ะเลยอ่ะ
ทำหน้าเหมือนเขาเลยเหรอ
เออเหมือนเป๊ะเลยแบบมีขนมีอะไรเป๊ะเลยนะมีผมมีอะไรเป๊ะเลย
มีเคยมี FC ที่ทำให้แม่แล้วก็คงเป็นแบบนั้นแหละ
เดี๋ยวดู พีคยิ่งกว่านั้นอีกแลบลิ้นแลบอะไรด้วย
เอารูปไหนไปทำ
<laughs> โอเคตอนนี้ได้เค้กแล้วครับเดี๋ยวเราไปดองกิกันต่อจะซื้อเนื้อไปให้ไม่ใช่ FC ให้พวกทีมงานกิน และมีแผนว่าเจ๊เขาอาจจะมีแผนพาทีมงานไปญี่ปุ่นเดี๋ยวรอดูผลประกอบการก่อนนะยังไม่รับปาก
จริง รับปากปลายปี
เหรอ
เอ๊ะไม่ใช่เดือนมกราปีหน้า
เดี๋ยวขอดูผลประกอบการก่อนว่าจะบิน Business First Class หรือ Economy นะครับ
นี่ business กับ first class มึงตัดทิ้งไปเถอะไม่มีตังค์ลำพังพาไปนี่ก็จะบ้าตายอยู่แล้ว
<laughs> ไม่ก็ดูผลประกอบการก่อนไงดูผลประกอบการก่อนเดี๋ยวว่ากันถ้าทริปนี้เกิดขึ้นก็คือเกิดถ้าไม่เกิดก็คือ งบหมด
เกิดวางแผนไปแล้ว
<laughs> วางแผนไปแล้วไง
ไม่จะเริ่มเก็บตังค์ไงจะเริ่มเก็บตังค์ไว้ให้แล้ว
วางแผนไว้แล้วไง แต่ยังไม่รู้ว่าเกิดขึ้นจริงหรือเปล่านี่เจเขาเปย์เนี่ย อ้าวเนื้อเพื่อทีมงานสุดที่รักต้องกี่โล
2 โล
2 โลเหรอ2 โลกี่ถาดวะ8 ถาดเหรอมันจะเต็มรถเข็นไหมเปล่า
2 โล 8ค่ะ
แบบเนี้ยมันครึ่งโล
มันแย่งกันมันชอบตีกันอ่ะมันจะแย่งถาดกัน
เหรอ
รู้จักพีอีแดกใช่ไหม
อินแหลกอินแหลก
พวกเนี้ยแดกเยอะกว่าอีแดกอีก
<laughs> แดกเยอะ
แดกล้างแดกผ่านนะเข้าใจปะ
ตอนนี้ได้กี่อันละ
อันนี้เพิ่งจะได้4
ได้ครึ่ง
อันเพิ่งจะได้โล
4 อันคือโลนึงโอเค เอาอีก4ก็คือ2 โลพอดี เรียบร้อย โอเค
หนมติดคอเลย
นี่เนื้อ2 โล เนื้อ2 โลได้แค่เนี้ย กินกันพอเปล่าวะเนี่ย
ไม่พอหรอกเจอพี่คนเดียวเขาหมดแล้ว2 โลอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเขากินน้อยแล้ว
เฮ้ย ทานเมื่อคืนกูเห็นแดก2 จานอ่ะ
ได้กินกะเพราปูอย่าอ่านผิดกะเพราปลาทู เดี๋ยวรอทีมงานเข้ามาอีกกว่านี้ ตอนนี้ทีมงานสวาปามยังไม่เข้ามา คุณนิงกี้คุณสำราญคุณหยกอาจจะเข้ามาหรือเปล่าไม่รู้นะครับเดี๋ยวเรามารอดูกัน
One hour later.
มีปัญหาอะไรเกิดขึ้น
หอยหาย
มันขโมยหอยของเยล
พูดเลยเนี่ยกล้องวงจรปิดก็มีเสียง
หอยอะไรนะหอยเชลเยลซื้อมา3 ชิ้นเยลจะเอาไปกิน
กินไป2 ตัวเองอีกตัวหายไปไหนไม่รู้
แล้วไปไหนใครกิน
กูไม่รู้กูเพิ่งมามึงต้องถามว่าใครเอาไปตัวที่3อ่ะ
อยากรู้ไหม
ไม่รู้กูไม่เห็น
กูไม่รู้เหมือนกัน
บ่นอยากกินเนื้อไอสัตว์หยิบหอยแดกก่อน
ของขวัญแล้ว
ของขวัญเหรอโอ้ยผมเตรียมมาแล้วเตรียมมาแล้วเลยใบเบิกงั้นเลยเนี่ย
อย่าไม่ได้ของขวัญ
เบิกเป็นคนลุกเลยเนี่ย
มาเดี๋ยวรับประทานกันก่อนดีกว่ามาดูที่เนื้อ2 โลมันจะพอไหมนะ นี่คือการกินสไตล์บุฟเฟ่ครับเก้าอี้ไม่ต้อง
ไม่มีใครคุยกับใคร
ไม่มีใครนั่งด้วย
เป็นปาร์ตี้ที่เงียบที่สุด
มันแก้วน้ำไม่ใช่เหรอวะ เดี๋ยวกินน้ำไปก็คาว
ตอนแรกเป็นชาบูน้ำดำตอนนี้เริ่มออกไปทางวัดดงมูลเหล็กอะสีน้ำ
ไม่มีใครนั่งเหรอ
ไม่มีใครนั่งเลยนั่งแล้วไม่ทัน
นั่งเสียนะ
นั่งเสียเลยไม่ทันจริง คือเปรี้ยวอยู่
คือมันละลายในปากเลยอะครับเพื่อน
ๆอันนี้น้ำจิ้ม
มันละลายมากเลย
เนื้อมันละลายเลยเหรอ
ใช่เนี่ยผมแค่จุ่มแค่นี้
ยิ้มกินอ่ะ
ใช่แล้วเราก็ใส่แก้วของเรา
ลืมไปว่าอันนี้มันเป็นเนื้อโลกวัวบ้า
กูก็ไม่เป็นไร ทำไมกูไม่ได้
ผักคอส
ทำไมอ่ะ
ฮะ
มาถึงกินเหล้าเลย
กินน้ำ
เมา
หิวน้ำเนื้อก็ไม่กินด้วยแต่คนนั้น
ที่เมา
ไม่ถูกกันกันเลย
ตอนแรกโยบอกว่า
ต่อคิว
ซื้อเนื้อ
ต่อคิวผมได้เข้าไปกินแล้วใช่ไหม
12 ถาดอ่ะปีหน้า
ซื้อเหี้ยเดี๋ยวเหี้ยไม่แดกอย่างอื่นบ้างเหรอ
ถาดเท่าไหร่
ถาดละ300
ถาดละ300ได้ที่มึงแดก
เป็นงานกูนะกูซื้อ 6,000 เลยอ่ะ
ปากดีงั้นมึงช่วยออกงาน
งานเหี้ยอะไรงานแซงจริงเหรอ
เนี่ย ถ้าจ่ายทันกูที่6,000 กว่าบาท
วันเกิดกูเลยซื้อเนื้อให้หมื่นเลย
นี่
ไอ้เหี้ยคลิปนี้มันอ่อนแล้วมันไม่ลบด้วยนะ
พูดเองนะ
เขาพูดแล้วนะ
มันพูดแล้วนะ
เมียบอกไม่มีความ
เมียใส่หน้า
ไม่มีความจริงในนั้น
เมียบอกไม่มีส่วนร่วมด้วย
แต่ว่าไม่จัดพอถึงวันเกิดไม่จัด
หนี
หนี
A few moments later.
นี่คือเค้กที่บอกว่าทำเป็นรูปหน้าเยล
ไหนอะมันตรงไหน
นี่ไง
อ๋อพี่หมอย
นี่ไง
พี่คิดถูกแล้วใช่ไหม
รูปเยล
แม่มาดู
แม่มาดูมากเลยอ่ะ
แม่มาดู
ไอแต่คิดแล้วก็สงสัย
ตอนแรกเราอ่ะตอนที่น้องมันบอกคือเราตั้งใจว่าอุ้ยหน้าเป็นหน้าเยียวแบบสวยๆแน่เลย อ่ะ
แข็ง
นี่นะคะ เอ้ย
จังไรมาก
เนี่ย หอยดำขนาดนี้
เอาตรงนี้เลยไหม
เฮ้ยเก็บไว้เก็บไว้ ปิดตาเยอะปิดตา
ตาปิดตาปิดตา
ตาจะไหลจุดไม้จุดไม้
เปิดไฟดีกว่าเดี๋ยวให้เยอะปิดตาไว้
กูก็ว่าอยู่เหี้ยหน้าโคตรเหมือนเลยเหี้ยโคตรเหมือนเลย
เหมือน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 
แกะมาเลยใช่ไหม
อยากเอาพลาสเตอร์ไปทามาเลยอ่ะ
เหมือนผมเหมือนยัดหน้าตาเลยนะ
ตั้งแต่สมัยยังอุ้มเลยเนี่ย
Happy birthday
to you
Happy birthday to you บอกเลยว่าเค้กพีคมากไม่เคยเห็นที่ไหนแน่นอน เหมือนเป๊ะเลยแบบมีขนมีอะไรเป๊ะเลยนะมีผมมีอะไรเป๊ะเลย
Happy birthday to you
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้ง
เรียวเม็ดมึงขนาดนี้เลย
เดี๋ยวแก
ใครปั้นเนี่ยอ๋อที่มึงเอาพี่จะรู้อยากจะถามว่าคนสั่งจังไรหรือคนปั้นจังไร
ถ่ายรูปให้ร้านเขาทำตามเลยนะ
นี่เขาจะเป่า
อันนี้เดี๋ยวแม่เป่าชี้ไม่สมควรบอกอย่างนี้
โอ้ยไหวไปรับถือ
ผมไม่เข้าใจจริงเลย
ทำไมมึงโหนกใหญ่ขนาดนี้
ขอให้ยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่อลังการ
อะไรยิ่งใหญ่ที่สุด
บารมียิ่งใหญ่ชื่อเสียงยิ่งนูนนูน
นะมันหลอมแหลมวะ
ของจริงของปลอมใครดึงหมอยใส่เค้กก่อน
ไอ้
ที่เป่าให้พี่จะเป่า
เป่า
เราเรื่องหรอกนะ
ยิ่งใหญ่จริง
กูถามคำเดียวนะ
ทำไมร้อน
กูดำอย่างนี้
ก็ถ่ายรูปส่งเข้าไปก็ทำง่าย
เรียนเชิญเพื่อเป็นสิริมงคล
พ่อ
เรียนเปิดงาน
ถามจริงไม่เรียนมากี่ปีแล้วไม่ได้เรียนกี่ปีแล้ว
หลายปีแล้ว
ไม่เค้กไม่ถึงเค้ก
ไอติมไอติมมึงมองมั่งนานเนี่ยมึงถามอะไรอ่ะเดี๋ยวกูก็บ้องเสียอีก
เปิดงานอ่ะไม่งั้นเขาตัดไม่ได้แล้วเปิดงานนิดนึงตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
โอ้โห
ค่อยๆเลีย
ไม่เรียนเค้กเรียนอะไรเนี่ย
เริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลย
อย่าโดนนะอย่าโดนนะอย่าโดนนะโดนตบ
อ่ะมาเราผ่าเม็ดกันดีกว่า
แต่กลิ่นมันเลี่ยนๆนะเค้กตัวเนี้ย
เดี๋ยวผ่าให้พ่อเอาขนออกก่อน
จริงๆมันขนกินไม่ได้จริงเหรอ
กินไม่ได้
เฮ้ยมันกินไม่ได้จริงเหรอ
ขนกินไม่ได้เป็นเหมือนเทียนอ่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่ขนหรอก
กินได้ใช่ไหม
ไม่ได้มันเป็นเทียนพ่อ
ฮะ
มันเป็น
หวานมากหรือเป็นน้ำตาล
ไม่มีรสชาติ
ไม่แต่มันไม่ใช่ผมจริง
ไม่พ่อเขาชอบกินอยู่แล้ว
เขาชอบอะไรที่เป็นขนขนหมอยๆอะไรไปก็ติดมา
เฮ้ยดูดิ
นี่อะไร
เนี่ยไม่ใช่ตัดผม
ตอนแรกมันยังไม่มีขนพ่อไอโอพักมันหน้าตู้เย็นเมื่อกี้
อ่ะผ่า
อ๋อที่เมื่อกี้เข้าไปใน
เราผ่ากลาง
ผ่าตรงนี้เหรอ
ผ่ากลาง
เขาจะเจ็บนะ
ระเบิดเม็ดก็ให้
นี่จังหวะเบ่งคลอดลูก
อ๋อมันแพงแค่ข้างหน้านี่หว่าข้างในไม่มีอะไรเลย
ใครจะไปทำหนวดเดี๋ยวอายิ้มทำหนวด
ไม่เอา
เฮ้ย
อ้าวรวมกันแล้ว
มันเหนียวว่ะอีน้ำตาลเนี่ย
อ๋อมันไม่ได้ไว้กินเหรอ
มันคือฟองดองใช่ไหม
อ้าวเหี้ยขวดแก้วหาย
กินก่อนมั้ย
เนี่ยทำไม
คนที่อยู่ที่นี่จะได้รับพลังแห่งพุช ฉันหมายถึงพุช
อร่อยอร่อย
อร่อยเหรอ
อร่อย
รสชาติอะไรธรรมดาเค้กธรรมดาใช่ไหม
มันเหนียวเหนียวมันมาเมลโล่อะ
อ๋อ
แต่เหนียวเหนียวแน่เลยเปลือกกินไปเดียวไป
พ่อขยี้เม็ดเงี้ยเหรอ
ด้านขวาไป
พ่อบี้อย่างเงี้ยเหรอ
โอ้ติดใจนั้นนะ
เหรอชอบเหรอ
เออติดใจที่เราไปสายป่านนั่นน่ะ
เจะบอกเหรอ
เออ
เดี๋ยวไปให้เรา
ไอ้แต่ลิงคนนี้พูดอะไร
เขาก็ยังไม่ move on เขายังไม่ move on จากสายป่านเลย
เขาชอบเหรอ
เออพ่อชอบก็บอกถ้ารู้งี้บอกวันนั้น
เดี๋ยว
The next day.
มาวันนี้วันที่เท่าไหร่นะ
วันนี้วันที่
24ของขวัญเพิ่งมาตัว
อันนี้คือของขวัญฉัน
ใช่
ทำไมมันนานจริง
เขาต้องตรวจของก่อนนะ
ต้องตรวจด้วยเหรออะไรอ่ะ
คืออะไร
ทอมแอนเจอรี่
เออรู้จักไหมแบบิก
นี่มันแบบิกปลอมมะนี่
ปลอม
ไม่ด้วยเขาขายมาตลอดนะอันนี้ของจริงของปลอมเนี่ย
ของจริง
แบบิกจริงเหรอ
เอาให้ทายดิสองตัวนี้เท่าไหร่
วันเกิดไง
2,000
10,000เนี่ยสองตัวเนี่ยจริง10,000 บาท
ของขวัญวันเกิดนะ
ใช่เนี่ยแบบิกทอมแอนเจอรี่ถูกที่ไหนล่ะ
หรอ
ใช่
มันแท้ไหมหรอ
ของแท้สินี่
โอ้ยกำมะหยี่ด้วย
น่ารักดีว่ะเออน่ารักดีว่ะ
เฮ้ยทำไมน้องสวยขนาดนี้
ไม่ปลอมหรอกไม่ปลอมมีตัวเล็กด้วย
เฮ้ยมีลูกเขา
ไม่มีลูก
มันมี
ปลอมปะเนี่ย
ไม่ปลอม
จริงปะ
มันมี 100% กับ 400% ไง
แล้วรู้ได้ไงว่าเป็นของแท้
เขาซื้อเว็บไอ้นี่ไงมันจะต้องตรวจก่อนทุกครั้งก่อนที่ส่งมาให้ลูกค้าเขาจะตรวจสินค้าให้เราก่อน
อ๋อว่าเป็นของจริงของ
ใช่ใช่ใช่เว็บกลางซื้อผ่านเว็บกลางเออไม่รู้ว่ามันเป็นกำมะหยี่อย่างนี้ว่ะสวยดี
5,000เหรอ
ไม่เขาขายเป็นเซตอยู่แล้วเขาไม่ได้ขายแยก
หมายถึงเซตเนี้ยหมื่นโอ้เจอที่น่ารักขยับได้ไหมขยับไม่ได้น่ารักจังอ่ะ
เฮ้ยทำไมตัวใหญ่เท่ากันอ่ะ
นี่ไง ตัวนี้เขาเรียก 400% ตัวนี้เขาเรียก 100% ถ้าตัวเท่าครึ่งคนอ่ะเขาเรียก 1,000%
นี่
โอ้
ยขอโทษ
แขนหักก็เออน่ารักดีว่ะชอบปะถามจริงชอบไหม
ฮะ
ทอมแอนเจอรี่ชอบปะ
ก็ชอบแต่ว่าอยากได้ฮอลเลอร์มากกว่า
อ๋อเหรอ
เขาอยากได้ตุ๊กตานี่
ที่มันฆ่ากันใช่ไหม
ไม่ใช่เขาดูไว้จาก eBay เป็นตุ๊กตา Exorcist
Exorcist เหรอ
ใช่ตัวละ 20,000
ไอตัวที่ขาแขนบิดอะนะ
ที่หน้ามันเขียวๆ
อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว
เฮ้ยมันมีชุดอีกชุดนึงไหมอ่ะชุดเล็กอ่ะ
ชุดเล็กคืออะไรเอ่ย
อะไร Happy Meal เหรอ
ไม่ใช่มันมีชุดทอมแอนเจอรี่ชุดเคยซื้อมาไหมเหรอ
เมียไปแล้วไม่ต้องเสียใจ
ใช่ไหมเคยซื้อมาปะ
อันนั้นของใครอ๋ออันนั้นมันของไอเยลซื้อเองที่ญี่ปุ่น
เออนั่นแหละอ๋อ
ไม่แต่อย่างเงี้ยรักษายากมากเลย
ไม่เราเก็บตู้อย่างเดียว
เขาเรียกว่าหนังกลับอย่าสัมผัสเยอะ
เราเก็บตู้อย่างเดียว
จริงๆการจับมันเนี่ยเราต้องใส่ถุงมือด้วยครับ
เขาไม่ออกมาเล่นกันหรอก
จริงๆต้องใส่ถุงมือจับนะ แล้วของพวกนี้มันก็เหมาะกับการเล่นอยู่แล้ว
เหรอ
ไม่ใช่มาเฮ้ยเพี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 ้ย
ใช่เขาไม่ได้ไปเล่นอย่างนี้นะ
ลูกมึงแน่นอน
มึงควรที่จะไปให้ไว
มึงควรที่จะเอาไปเก็บเยล ไปเดี๋ยวเอาไปใส่ตู้โชว์สวยๆให้ดู
ของตัว
Later.
ว้าว Tom and Jerry
ขอบคุณครับ
เขารู้แหละว่าตัวชอบไอ้ horror อ่ะแต่มันบางตัวมันก็แบบว่าตัวไม่ได้ชอบไงแบบพวกอะไรนะเจสันอะไรเงี้ยมันก็ดูธรรมดาอะไรเงี้ยใช่ปะล่ะ
มี Bearbrick เจสัน
มีนะมีเจสันแต่ว่าบางทีมันก็ ไม่ใช่ตัวเท่านี้มันอาจจะเป็นไซส์เล็กอย่างเดียวอะไรเงี้ยต้องดู
อันนี้ก็ของขวัญโอเมื่อปีที่แล้ว
ใช่นี่ของขวัญเขานี่ สวย
อันนี้ก็เป็นบรรดาลูกๆของเขา
นี่ไงเยลมันชอบ Tom and Jerry ผมเลยซื้อมาให้
อันเนี้ยสองตัวราคายังไม่เท่านี้
อ้าวเหรอ
อันนี้13,000
โอ้แต่นั้นได้หลายตัวนี่สองตัวไง
อันนี้สองตัวหมื่นอันนี้13,000หลายคนอาจจะบอกอีบ้าซื้ออะไรมาตัวจะกระตุ่งตุ่งตุ่งอย่างนี้13,000คือมันอันละแบบ1,000ก็มี แบบมันดูไร้สาระเนอะแต่ว่า
ไม่เขารู้ตัวชอบเขาเลยซื้อพวกนี้มาให้เก็บสะสมเดี๋ยวไปดูกันว่าอีก5 ปีราคามันจะไปเท่าไหร่
เมื่อก่อนเยเคยมี Bearbrick อยู่แต่ตัวประมาณเท่านี้สูงประมาณเท่านี้ ตอนนั้นซื้อมาสมัยเมื่อ
มีกล่องมีอะไรอย่างนี้ปะ
มีประมาณ20 ปีที่แล้ว
ไม่รู้เหมือนกันเขาก็ไม่ค่อย
ตัวละพันอะ20 ปีที่แล้วตัวละพันคิดว่าของแท้หรือของแท้
ซื้อจากร้านยังไงอะ
ฮะ
ซื้อจากร้านยังไง
มันเป็นร้านขายพวกเนี้ยเหมือนอารมณ์
เป็นร้านขายงี้แล้วใช่ปะ
เหมือนอารมณ์สะพานเหล็กอะ
อ๋อน่าจะไม่ปลอมหรอกคิดว่าไม่ปลอมหรอกเดี๋ยวผมไม่รู้นะว่าสมัยก่อนมันราคาอะไรเท่าไหร่ยังไงแต่ว่าตอนเนี้ยหนึ่งคู่มันอยู่ประมาณ 9,400 ก็ตีไปหมื่นเดี๋ยวมาดูกันอีกสัก 2-3 ปีใช่เขาขายมาเป็นงี้เลย
อ้าวเหรอเขาไม่แบ่ง
ไม่แบ่ง
เคยเห็นที่พารากอนตัวแบบไซส์ประมาณเอวอยู่นี่แหละตัวละแสนมั้ง
Tom and Jerry ใช่ปะ
ทอม
ทอมอย่างเดียวใช่ปะแปลว่าอันนั้นแพง
ตัวละแสน
ตัวใหญ่ ถ้ามีตังก็สะสมได้แต่ว่า
เยลเป็นคนไม่ได้ชอบสะสม Bearbrick นะทุกคนอย่าเพิ่งเข้าใจผิดแต่ว่าเยลเป็นคนชอบสะสม Tom and Jerry ตุ๊กตาก็มีแต่ตุ๊กตาอยู่บ้านโอมั้งถ้าจำไม่ผิดแล้วก็พวกเนี้ยคือชอบ
ไอพีผี horror
รอบเนี้ยที่ไปญี่ปุ่นมาเยลก็กะว่าจะไปซื้อมาอยู่เหมือนกันแต่ว่ามันไม่ถูกใจอ่ะมันดูแบบกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กอะไรเงี้ย
โอเคครับ
เฮ้ยตู้จะเต็มแล้วว่าสงสัยต้องย้ายไปขึ้นข้างบนบ้างละ
โอเคเดี๋ยวเรามาทายกันว่าอีกประมาณ 3-4 ปีหรือ 5 ปีอะไรเงี้ยราคาตัวนี้มันจะขึ้นไปเท่าไหร่
อีก 3-4 ปีช่องนี้ยังอยู่หรือเปล่า
Mr. Oz เหรอ ถ้ากูมีชีวิตอยู่ก็น่าจะยังอยู่ <laughs> โอเคชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับลาไปก่อนนะครับฝากอวยพรให้โยนด้วยนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ